กลับมาอีกแล้วครับผมแอมครับ
ครูเคนพาฟิตครับ
วันนี้เอาใจสวอีกแล้วและอีกแล้วเพราะว่าสวคอมเมนต์มาบอกว่าชอบทุกคลิปเลย
ใช่
วันนี้ก็เลยจะเป็นสี่ท่านะครับบริหารเข่าทำให้ข้อเข่าแข็งแรงอ่ะมาท่าแรก
จัดไปท่าแรกครับ เราจะยกขาขึ้นมาก่อนนะครับแล้วงัดปลายเท้าขึ้นพร้อมสลับกับเหยียดปลายเท้านะครับจะเป็นการบริหารหัวเข่านะครับงัดขึ้นและเหยียดออกไปนะครับสิบครั้งครับทุกคนอึ๊บหนึ่งอึ๊บสองอึ๊บ
ครับ ข้างละสิบครั้งครับ
ค่อยๆทำช้าๆนะครับสี่อึ๊บห้าอึ๊บหกเจ็ดแปดเก้าและสิบครับมาเปลี่ยนข้างครับทุกคน
มา
อึ๊บหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าและสิบครับ
มา
ท่าที่สองทุกคนเราจะยกเท้ายกขาขึ้นมานะครับพร้อมงัดปลายเท้าขึ้นนะครับค้างไว้สิบวินะครับทำสามสามรอบแล้วกันข้างละสามรอบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะค่อยๆลงก่อนอ่ะขึ้นมาใหม่งัดปลายเท้าขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะค่อยๆลงยกขึ้นมาใหม่งัดด้วยนะครับงัดปลายเท้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเปลี่ยนข้างครับยกขาขึ้นมา
เราทำให้ดูสามครั้งนะครับทุกคนสามารถทำประมาณ
สาม
สิบครั้งได้นะครับต่อข้าง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะค่อยๆลงยกขาขึ้นมางัดปลายเท้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะค่อยๆลงยกขาขึ้นมางัดปลายเท้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
ท่าที่สามครับ
ทุกคนครับท่าที่สามเราจะยืนขึ้นนะครับ
ครับ
ถ้ามีกำแพงหรือมีเก้าอี้ก็จับเก้าอี้แตะเก้าอี้ไปได้นะครับ
ครับ
หรือพิงกับดิหรือจับกำแพงไว้ก็ได้นะครับ
ครับ
ยกเข่าเอ่อยกขาขึ้นมานะครับแล้วเอามือจับปลายเท้าไว้นะครับค้างไว้อันนี้จะยืดหน้าขานะครับ
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค
เปลี่ยนข้างครับ
มาทำให้ดูข้างนี้อ่ะฮึบ
ไป
ยกขึ้นมาหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห
อีกครั้ง
มาอีกครั้งนึงอีกครั้งนึง
อีกสองเซตดิ
สองเซตเลยอ่ะโอเคมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอ้โหได้ feel อ่ะได้ feel
มาฮึบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคอีกครั้งหนึ่งมา
มา
ฮึบ
ให้หาเก้าอี้จับไว้นะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคฮึบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห
มาท่าสุดท้าย
ต่อไปท่าสุดท้ายท่าที่สี่ครับทุกคนจริงๆท่านี้
ครับ
ถ้ามีกำแพงอ่ะให้ทุกคนอ่ะเอาหลังพิงกำแพง
ให้หลังตรงนะ
ให้หลังตรงพิงกำแพงแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกในการพิงกำแพงนะครับเหยียดแขนออกไปนะครับแล้วค่อยๆย่อเข่าลงเราให้น้ำหนักนะครับมาอยู่ที่สะโพกนะครับเข่าจะไม่เกินปลายเท้านะครับย่อลงไปเท่าที่ย่อไหวเล็กน้อย
ครับ
ย่อเล็กน้อย
หลังตรงไว้นะครับ
แล้วค้างไว้สิบวินะครับ
ไป
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดเราทำให้ดูสามครั้งนะ
เก้าสิบอ่ะขึ้นมา
ไป
ลงไปใหม่ลงเท่าที่ไหวทุกคนแค่ให้เข่าได้ทำงาน
สองสามสี่ห้า
หัวเข่าไม่เกินปลายเท้าทุกคนนะ
แปดเก้าสิบ
อ่ะขึ้นมาลงไปใหม่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเคเก่งมากทุกคน
สี่ท่านี้นะครับมันจะมีส่วนหนึ่งคือมันจะเป็นการยืดไปด้วยนะครับ
ครับ
ทำให้ข้อต่างๆที่ติดนะครับมันมันเขาเรียกว่าอะไรระบบไหลเวียนเลือดมันทำงานได้ดีขึ้นครับ
ใช่ทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอมและครูเคนพาฟิตจาก Health Me Fit นะครับทุกคนเจอกันคลิปต่อไปครับทุกคนครับบ๊ายบาย